สิ่งที่โจลีนใช้ในการยืนยันโครงสร้างเทรนด์นะคะ ว่ากราฟเนี่ยจะมีโอกาสเป็นเทรนด์ขาขึ้นต่อ หรือกราฟเนี่ยจะมีโอกาสเป็นเทรนด์ขาลงนะคะ นั่นก็คือ BOS นั่นเองค่ะ ถ้าทุกท่านนะคะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างตลาดหรือ Market Structure แล้วนะคะ งั้นเราไปรับชมกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันค่ะ ท่านใดที่ยังไม่มี Broker Connect นะคะ สามารถสมัครนะคะที่ใต้ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะทำตามขั้นตอนนี้ค่ะนะคะ ใส่ชื่อจริงนะคะ นามสกุลทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษนะคะ zip code นะคะ เป็นเลขไปรษณีย์ค่ะ ติดขั้นตอนไหนนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ทักมาสอบถามแอดมินของโจลีนได้เลยค่ะ มาต่อกันเรื่องของ BOS ค่ะ BOS หรือ Break of Structure เป็นสิ่งที่ใช้ในการยืนยันโครงสร้างนะคะ และวันนี้นะคะโจลีนมี indicator ที่น่าสนใจนะคะ มาแนะนำให้กับพี่ๆด้วยค่ะ นั่นก็คือ Trend Tunnel Strategy นะคะ และ indicator ตัวนี้นะคะ ก็จะให้ CHoCH BOS กับเราอัตโนมัติเลยค่ะ ซึ่งใครที่ไม่อยากจะตีเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง indicator นะคะ ที่ตอบโจทย์พี่ๆมากๆ และที่สำคัญนะคะ indicator ตัวนี้ให้ Signal ด้วยค่ะ indicator นี้นะคะเหมาะกับใครนะคะ หนึ่ง ค่ะ เหมาะกับเทรดเดอร์มือใหม่นะคะ สอง ค่ะ เหมาะกับเทรดเดอร์ที่เป็นสาย run trend นะคะ สาม ค่ะ เหมาะกับเทรดเดอร์ที่ทนแดงได้ทนฟ้าไม่ได้นะคะ เพราะ indicator ตัวนี้นะคะ เหมาะกับสาย run trend ค่ะ เราสามารถที่จะฝึกจิตใจนะคะ ถือยาวได้ไกลมากขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันเรื่องของ BOS นะคะ ในการที่จะเกิด BOS ได้นะคะโจลีนจะสร้างภาพอย่างนี้ค่ะ เรากลับมาที่เรื่องของ BOS กันค่ะนะคะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของกราฟนะคะ ที่โจลีนจะยกตัวอย่างนะคะ ให้เห็นก่อนภาพจริงค่ะ กราฟนะคะ น้องจะเกิด low นะคะ เกิด high ค่ะ เกิด higher low นะคะอ่ะแล้วเขาก็มีการทะลุขึ้นไปนะคะอ่ะทะลุขึ้นไปตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเกิด BOS ค่ะ ต่อมาค่ะ พอเขาทะลุขึ้นไปได้ก็จะเกิด higher high นะคะอ่าเกิด higher high ใหม่นะคะ และลงมาค่ะที่ higher low นะคะ แต่เขาเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะคะอ่ะแล้วเขาก็ทะลุขึ้นไปนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเกิด BOS นะคะ เป็นการยืนยันนะคะ โครงสร้างนะคะ ในเทรนขาขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะตัวอย่างกันนะคะ ในเทรนขาขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเขาเกิด change of character ค่ะ เกิด CHoCH นะคะ บริเวณนี้นะคะ แล้วก็มี BOS confirm นะคะว่ากราฟเนี่ยกำลังจะยืนยันโครงสร้างนะคะว่าเป็นเทรนขาขึ้นต่อนะคะ และ indicator ตัวนี้น่าสนใจยังไงน้องโจลีนนะคะ indicator ตัวนี้นะคะเขาจะเล่นหน้าเดียวเลยนะคะ ถ้าเป็น up trend เนี่ยเขาจะขึ้นแต่สัญญาณ buy นะคะ แล้วเราเนี่ยก็มีหน้าที่ในการกรองสัญญาณนั่นเองค่ะนะคะ สิ่งที่เขาจะขึ้นนะคะ เกิดสัญญาณ long C long นะคะ สัญญาณ long ก็คือเป็นสัญญาณให้ buy นะคะ จะเป็นภาษาฝั่งของคริปโตแล้วก็ฝั่งของหุ้นนะคะอ่าและ C long นะคะคือ continue buy นั่นเองค่ะนะคะ นั่นแปลว่า ก็ยืนยันนะคะว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสขึ้นต่อ เราอาจจะสามารถถือเก็บสั้นได้นะคะอ่าแต่สัญญาณ long เนี่ยสามารถถือยาวได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะอีกเคสหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเกิด CHoCH นะคะ Change of Character นะคะ จากก่อนหน้านี้นะคะเป็นทั้ง sideway ผสมกับ downtrend นะคะ เกิด CHoCH เปลี่ยนโครงสร้างค่ะนะคะ กราฟขึ้นไปนะคะ สร้าง high ใหม่ค่ะนะคะ เกิด higher high แล้วก็ลงมา higher low นะคะ บริเวณนี้นะคะ และกลับขึ้นไปใหม่ค่ะ และในการใช้ indicator นี้นะคะ ในการกรองสัญญาณจาก indicator นี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเราจะรอ confirm ค่ะ ให้เกิด CHoCH หนึ่งครั้ง ให้เกิด BOS หนึ่งครั้งนะคะ และรอเกิดสัญญาณ long ค่ะนะคะ ปกตินะคะโจลีนจะใช้นะคะ เอส แอล นะคะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย point นะคะ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย point นะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะในออเดอร์นี้นะคะ ฝั่งของสัญญาณ long นะคะ แนะนำนะคะว่าเป็นแบบสัญญาณ long นะคะ ถ้าเป็น C long เนี่ยเหมาะกับคนที่มีไม้หลักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเติมไม้นะคะ หรือว่าอาจจะแบบเป็นการยืนยันนะคะให้เราเนี่ยถือได้ไกลขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ in order นี้นะคะก็ท่านสามารถถือได้ประมาณ ห้าพัน point ขึ้นไปถึง หกพัน point เลยทีเดียวนะคะ และนี่นะคะจะเป็นการยกตัวอย่างนะคะในฝั่งของ up trend นะคะ หรือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะคะ และนี่นะคะจะเป็นการยกตัวอย่างนะคะในการกรองสัญญาณนะคะ เครื่องมือแล้วก็วิธีการดู confirm ต่างๆนะคะ เรามาดูกันในฝั่งขาลงกันบ้างค่ะ และในฝั่งของขาลงนะคะ เราเนี่ยจะรอให้เกิด CHoCH นะคะนี่นะคะ เกิด CHoCH เกิด change of character แล้วนะคะ เกิด BOS confirm ค่ะนะคะ หน้าตาของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะเกิด high นะคะ เกิด low ค่ะ แล้วเกิด lower high นะคะ เกิด lower high ก็คือเขาเนี่ยไม่สูงขึ้นไปเหนือ high เก่านะคะ เกิด lower high แล้วก็กลับมาที่ lower low ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเกิด BOS ค่ะ เขานะคะจะกลับมาเกิด lower low ค่ะ และสร้าง lower high นะคะ นี่นะคะ ทะลุหนึ่งซ้ำเรียกว่าทะลุทุกแนวรับเลยนะคะ เรามาดูกราฟจริงกันค่ะนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเกิด CHoCH ค่ะ แล้วเขานะคะก็เกิด low ค่ะ เกิด lower high นะคะอ่าแล้วกลับลงมานะคะ นี่เลยนะคะ เกิดสัญญาณ BOS เกิดขึ้นค่ะ และมี BOS confirm นะคะ นี่เลยจะเล่นฝั่งของ short บริเวณนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเล่นฝั่งของ short บริเวณนี้ก็ได้ ขอให้กราฟนะคะ อยู่ใต้เส้น Tunnel Line นะคะ Tunnel Line ก็คือเส้นสีทองทองนะคะ ที่เหมือนแม่น้ำตรงนี้นะคะอ่ะถ้าเกิดว่าที่โจลีนบอกก่อนหน้านี้เนาะเอาให้แบบช้าแต่ชัวร์นะคะ เกิด CHoCH หนึ่งครั้ง เกิด BOS หนึ่งครั้งนะคะ เกิดสัญญาณ short นะคะ ก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าได้เลยนะคะ เราอาจจะได้บริเวณนี้นะคะ เอส แอล นะคะประมาณ ห้าร้อย จุดนะคะอ่ะ เอส แอล ประมาณ ห้าร้อย นะคะ ทุกท่านสามารถติดตั้งเครื่องมือนะคะ แล้วก็ไป back test เองได้เลยนะคะ ออเดอร์นี้นะคะ เราสามารถที่จะ run ถือไกลได้นะคะ มากกว่าหมื่นจุดเลยนะคะ และนี่นะคะคือข้อดีของการที่เรามี indicator นะคะ และท่านใดนะคะที่สนใจเกี่ยวกับ indicator ตัวนี้นะคะ Trend Tunnel Strategy นะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ มาติดตั้ง indicator กับโจลีนได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ